สกรระดับอำเภอกุดจับยินดีต้อนรับ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงาน โดยนายณัฐวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับเข้าร่วมประชุมหัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมประจำสัปดาห์ เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเร่งรัดการเบิกจ่ายให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังให้แล้วเสร็จถูกต้องครบถ้วนก่อนปิดงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับมอบหมายให้นางประทุมมาเบ้าทองหล่อ บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมิน สถานศึกษาพอเพียงณสกรระดับอำเภอหนองวัวซอ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยนางสาวพัฒประภาพัฒน์โคศรีวิสิทธิ์ครูสกรและนางสาวสุกัญญาบูรณะครูสกรร่วมเป็นเกียรติและจัดนิทรรศการในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกร ระดับอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครูสกรระดับตำบลขอนยูงร่วมต้อนรับพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี และคณะอนุกรรมการติดตาม และขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากราชดำริ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงตอนบน ตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยนางสาวพัฒประภาพัฒน์โคศรีวิสิทธิ์ครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกันยายน โดยมีนายชินกรคอังกุผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานณห้องประชุมบ้านเชียงชั้นสองสำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมประชุมประจำสัปดาห์ เพื่อเตรียมความพร้อมการดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการร่วมทำบุญในการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายให้คณะครูสกรระดับตำบลขอนยูงเข้าร่วมพิธีมอบโดมอเนกประสงค์ ณ โรงเรียนบ้านหนองกรุงหนองเจริญตำบลขอนยูง อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกร ดำเนินการจัดสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายวิชาบังคับ และเลือกบังคับณสนามสอบโรงเรียนอนุบาลบ้านเพียรมิตรภาพที่หนึ่ง สามแปด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรเข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชินกร คอังกุผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานณโรงแรมสยามแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุดจับพร้อมด้วยนางประทุมมาเบ้าทองหล่อบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษนางสาวยศพรจังพลครู และนายสำรวยผาวงครูศูนย์การเรียนรู้ เป็นคณะกรรมการประเมินพนักงานจ้างเหมาบริการเพื่อการต่อสัญญาจ้างรอบหกเดือนระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และชี้แจงเงื่อนไขการต่อสัญญาจ้างความต่อเนื่องของงานและสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับตามสัญญา เพื่อให้การทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นไปตามกฎระเบียบณห้องประชุมสกรระดับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีสกรระดับอำเภอกุดจับขอขอบคุณค่ะ